สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะบุ๋มก็จะพาเพื่อนๆไปดื่มกาแฟนะคะ ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่นะคะที่ตึก Empire Tower นะคะ ซึ่งเป็นตึกที่บุ๋มกำลังทำงานอยู่นะคะ ก็เป็นร้านกาแฟเปอร์เซ็นต์ ARABICA นะคะ ค่ะสำหรับสาขานี้นะคะ เขาก็ตั้งอยู่ชั้น ห้าสิบห้า ของตึก Empire Tower นะคะเพื่อนๆ ก็ยังไงติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทานกาแฟนะคะสุดฮิตนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ ARABICA นะคะ ก็วันนี้นะคะมากับน้องที่ออฟฟิศนะคะ สาวๆที่ออฟฟิศก็คือแบบว่า ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแบบพวกกาแฟเนาะกับร้านที่เปิดใหม่ แล้วก็น้องโบ๊ทนะคะ แล้วก็น้องเจนค่ะ ก็เดี๋ยวไว้จะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเขาก็เริ่มมาเปิดสาขาที่ตึก Empire Tower นะคะ จะบอกว่าทางเข้านี่แบบสวยมากเลยอะทุกคน <laughs>
ค่ะ การเดินทางนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเดินทางมาโดย บี ที เอส ช่องนนทรีนะคะ แล้วก็ลงทางออกที่ ห้า นะคะ แล้วก็เดินตามทาง Skywalk มานะคะ เราก็จะเห็นตึก Empire Tower ก็สำหรับทางเข้านะคะ ก็ลงไปที่ชั้น G นะคะ ค่ะ และเราก็จะเห็นห้องลับๆนะคะ ให้เดินเข้าไปนะคะ ก็จะมีพนักงานคอยบริการนะคะ มีลิฟต์ส่วนตัวของคาเฟ่นะคะ ไปถึงชั้น ห้าสิบห้า เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปขึ้นลิฟต์นะคะ จะบอกว่าการตกแต่งที่นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงร้านแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็วันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเรามาวันที่แบบว่า เพิ่งจะเปิดตัวของสาขานี้เลยนะคะ
เยอะมากเลยอะ
ค่ะ สำหรับร้านเปอร์เซ็นต์ ARABICA นะคะ ก็เป็นแบรนด์ร้านกาแฟสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ที่โด่งดังมาก แล้วก็การตกแต่งของร้านนะคะ บรรยากาศก็ ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ภายในร้านนะคะ ก็ตกแต่งด้วยโทนสีขาวนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์ให้เรานั่งจิบกาแฟชมวิวสวยๆนะคะ ตรงข้ามนี้นะคะ ก็จะเป็นตึกมหานครนั่นเองค่ะ
อยู่ร้านกาแฟแล้วนะคะ
คนเยอะมาก
คนเยอะไหมน้องโบ๊ทวันนี้
เยอะมากค่ะ
เนื่องจากว่าเขาเพิ่งเปิดตัวเนาะ
ใช่ วันนี้ วันนี้วันที่สอง
วัน
เปิดเมื่อวานวันแรก
อืม คนก็เลยแบบเยอะมากเลยทุกคนดูแถวแบบยาวมาก ยาวจริง บรรยากาศก็ ชมวิวตึกมหานครสวยๆนะคะ
ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อน ไม่ร้อน
<laughs> ข้างหน้าก็แบบว่าจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวไปแล้วก็แบบนั่งทำงานได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะทุกคน
ค่ะ เนื่องจากว่าที่นั่งนะคะไม่พอนะคะ เนื่องจากว่าคนเยอะมาก เราก็เลยแบบว่า ซื้อมาดื่มที่ออฟฟิศของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมบุ๋มนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ